สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เป็นสมเด็จพระบรมราชินี ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเคียงข้างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทั้งด้านการทหาร ตำรวจ การศึกษา การศาสนา การต่างประเทศ การแพทย์และสาธารณสุข การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และการทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรม โดยทรงวางพระองค์และพระราชอิริยาบถตามพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมราชินี เป็นที่สรรเสริญแก่ราษฎร และผู้ที่เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ตั้งพระราชหฤทัยในการทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ สนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎร ในการทรงสืบสานรักษาและต่อยอด พระราชดำริ และโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง รวมทั้งโครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อให้ราษฎรทุกหมู่เหล่า มีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน และประเทศชาติมีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้น ได้เสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ ไปทรงติดตามความก้าวหน้า โครงการในพระราชดำริต่างๆ อาทิ เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตร การดำเนินงานโครงการพัฒนาพื้นที่ บริเวณวัดมงคลชัยพัฒนา อันเนื่องมาจากพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ตำบลห้วยบง อำเภอเมืองสระบุรี จังหวัดสระบุรี ดำเนินงานโดยมูลนิธิชัยพัฒนา ในพื้นที่ 32 ไร่ 47 ตารางวา เพื่อให้เป็นศูนย์สาธิตการดำเนินเกษตรทฤษฎีใหม่อย่างเป็นรูปธรรม สามารถให้เกษตรกรนำไปประยุกต์ใช้ปฏิบัติในพื้นที่ของตนได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างพออยู่พอกิน นับเป็นจุดเริ่มต้นของเกษตรทฤษฎีใหม่แห่งแรกในประเทศไทย เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมการดำเนินงานของศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพบ้านกุดนาขาม อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ปัจจุบันมี 10 กลุ่มอาชีพ ได้แก่ กลุ่มเครื่องปั้นดินเผา กลุ่มดอกไม้ประดิษฐ์ กลุ่มทอผ้าไหม กลุ่มตัดเย็บเสื้อผ้า กลุ่มปั่นชายผ้า กลุ่มปักผ้า กลุ่มตีเหล็ก กลุ่มแกะสลักไม้ กลุ่มเฟอร์นิเจอร์ กลุ่มปลูกหม่อนเลี้ยงไหมและเกษตร และเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตร โครงการร่วมพัฒนาพื้นที่ กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน ณ ค่ายนเรศวร ตำบลชะอำ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระราชดำริ ให้หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน ดำเนินงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการพัฒนาพื้นที่ว่างเปล่าจำนวนกว่า 8 ไร่ของค่ายนเรศวร เพื่อพัฒนาเป็นศูนย์การเรียนรู้แก่เกษตรกรและผู้สนใจ ได้ศึกษาดูงาน อันจะก่อให้เกิดความมั่นคงทางด้านอาหาร และมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นต่อไป พระราชกรณียกิจด้านการทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรม สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สนพระราชหฤทัยโขนพระราชทานเป็นอย่างมาก ด้วยมีพระราชปณิธานตั้งมั่น ในการสนองพระราชดำริ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่มีพระราชประสงค์ให้มีการอนุรักษ์การแสดงโขน ซึ่งเป็นศิลปะการแสดงชั้นสูงของไทย ให้ดำรงอยู่สืบไป ไม่ให้สูญหายไปตามกาลเวลา และทรงส่งเสริมวัฒนธรรมไทยด้านการแต่งกาย โดยทรงฉลองพระองค์ด้วยผ้าไทยที่ทำจากผ้าไหม ผ้าทอมือต่างๆ ทั้งแบบไทยและแบบสากล ทรงเป็นแบบอย่างในการฉลองพระองค์ด้วยผ้าไหมและผ้าพื้นเมือง ที่สื่อความหมายถึงแหล่งผลิตและสถานที่ที่เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ จึงกล่าวได้ว่า พระองค์ได้ทรงมีส่วนอย่างสำคัญในการสร้างการรับรู้ความเป็นเอกลักษณ์ของพื้นที่ ด้านวัฒนธรรม ประเพณี วิถีชีวิต และภูมิปัญญาท้องถิ่น ทำให้การแต่งกายด้วยผ้าไทยได้ขยายวงกว้างขึ้นในสังคม อันเป็นการธำรงและเชิดชู เอกลักษณ์ความเป็นไทยให้ดำรงอยู่ตลอดไป ในการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่กรุงเทพมหานครและจังหวัดต่างๆนั้น ราษฎรเมื่อทราบข่าวต่างดีใจและเดินทางไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอย่างเนืองแน่นเพื่อชื่นชมพระบารมีและเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีมีน้ำพระราชหฤทัยเต็มเปี่ยมไปด้วยพระเมตตา มีพระราชจริยวัตรงดงามและทรงสง่างามสมกับเป็น พระบรมราชินีศรีแผ่นดินคู่พระบารมีองค์ราชัน